สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่ดาวสำคัญสำคัญย้ายหลายดวงเช่น ดาวราหูย้ายในวันที่ ห้า พฤษภาคม ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม และยังมีอีกหลายดวงที่ย้าย และการย้ายของดาวใหญ่นะคะ จะส่งผลดีต่อดวงชะตาของท่านพอสมควรค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าเลยทีเดียวค่ะ และจะบอกด้วยว่าโชคลาภของท่านมาจากไหน เรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ มีดวงเดินทางแบบปัจจุบันทันด่วนไม่ทันตั้งตัว และการเดินทางของท่านนั้นมักจะได้รับแต่สิ่งดีๆ ท่านจะมีข่าวดีและโชคลาภจากการเดินทาง หากจะต้องเดินทางเพื่อติดต่อธุระที่สำคัญสำคัญ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ในช่วงเดือนนี้พอดี ขอให้ท่านนั้นรับรู้เอาไว้เลยว่า มันจะเป็นการเดินทางและประสบความสำเร็จ ท่านจะทำสำเร็จนะคะตั้งใจที่จะติดต่อพูดคุยหรือว่ายื่นเอกสารในเดือนนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยค่ะ หากมีโอกาสได้เดินทางหรือออกพบปะผู้คนให้เดินทางและออกงานสังคมได้เลยนะคะ อย่าปฏิเสธ อย่าให้คนอื่นไปแทน อย่าให้คนอื่นเดินทางแทน เพราะเดือนนี้เหมาะแก่การเดินทางออกพบปะผู้คน ที่สำคัญมีเสน่ห์มีออร่าดูน่าเชื่อถือ วาจาโดดเด่นพูดจาเป็นเงินเป็นทอง หากมีการสัมภาษณ์งาน โอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำ มิตรสหาย มิตรสหายคนรอบข้าง จะให้การช่วยเหลือนะคะ ท่านจะได้พบเจอญาติพี่น้องหรือว่าคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอกันมานาน จะได้เจอญาติผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เจอกันมานาน งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำรัฐรับราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ และมักจะเป็นงานที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าเป็นงานที่ละเอียดซับซ้อนต้องใช้ความระมัดระวังเรียกได้ว่าเผลอปุ๊บพลาดทันที หรืออาจจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ไหว้วานให้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาด จะมีคนทำให้ท่านหงุดหงิดใจ มีคนมาจุกจิกก้าวก่ายหน้าที่การทำงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวของท่าน จะได้ทำงานที่ไม่สามารถปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงได้ทีนี้ก็อยากจะขอเตือนชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรืออาชีพอะไรก็ตามโดยเฉพาะช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบหกพฤษภาคมเหตุการณ์ที่ว่ามาหากเกิดขึ้นกับท่านมีคนเข้ามายั่วยุอารมณ์พูดจาไม่ดีพูดไม่เข้าหูใส่ท่านหรือว่าได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ไม่อยากทำ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือต้องออกพบปะลูกค้าหรือระหว่างการเดินทางให้ท่านมีสติรอบคอบควบคุมอารมณ์ให้ได้ควบคุมคำพูดให้ได้พูดให้น้อยอย่าบ่นอย่าเถียงให้หลีกเลี่ยงการปะทะคารมกับคนรอบข้างเพราะว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าท่านเผลอไปเถียงหรือว่าทะเลาะกับใครท่านจะเสียเปรียบทุกทางแต่หากท่านนิ่งไม่ตอบโต้จะส่งผลดีกับท่านคิดให้เยอะๆก่อนที่จะพูดอะไรออกไปคิดให้เยอะๆก่อนที่จะโพสต์ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ท่านใดที่กำลังจัดการเกี่ยวกับบ้านที่ดินทรัพย์สิน หรือว่ากำลังแก้ไขปัญหาเดือนนี้จะมีข่าวดีเกิดขึ้นปัญหาใหญ่ๆจะได้รับการแก้ไขท่านใดที่ทำมาค้าขายทำงานเกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติกรับซ่อม renovate service ทำงานอยู่เบื้องหลังทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะทำงานที่ลับๆสายสืบท่านจะโดดเด่นงานเข้ามาเยอะค้าขายขายดีแต่อย่าคิดเร็วทำเร็วคิดให้รอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตาม ให้คิดให้รอบด้านแล้วค่อยลงมือทำกับทุกๆเรื่องระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดท่านจะต้องอามีความชัดเจนในคำพูดอธิบายให้เยอะขึ้นระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดระวังเอกสารผิดพลาดมีปัญหาถ้าท่านจะเซ็นหนังสือสัญญาต่างๆอ่านให้ละเอียดอ่านทุกบรรทัด อ่านทุกตัวอักษรเข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็นการทำงานอย่าประมาทเด็ดขาดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมและท่านจะได้เซ็นหนังสือบางอย่าง นะคะบางท่านก็อาจจะได้ร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครบางคนหากท่านระมัดระวัง ในสิ่งที่เตือนเดือนนี้ถือว่าท่านจะมีข่าวดีสิ่งที่ทำมักจะสำเร็จมีข่าวดีจากการแก้ไขปัญหา และเป็นเดือนที่ท่านนั้น จะมีการวางแผนทำอะไรบางอย่าง อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะคะอย่าไว้ใจคนอื่นระวังเขาจะขโมยผลงานระวังเขาจะขโมยโปรเจกต์ให้ซุ่มทำแอบทำ จะส่งผลดีกับตัวท่านอยากจะทำอะไรท่านจะได้ริเริ่มลงมือทำแน่นอนค่ะ มาที่การงานของท่านกันบ้างนะคะ การเอ่อขออภัยค่ะการเงินมาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเงินหมุนนะคะเพราะรายจ่ายใหม่ๆจะเพิ่มขึ้น ไม่ไม่รวมรายจ่ายเก่าๆนะจะมีรายจ่ายใหม่ๆเข้ามาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะเพิ่มสูงขึ้นจะมีเหตุการณ์ที่ต้องเสียเงินไปกับบ้านและรถเช่นซ่อมบ้านซ่อมรถมีข้าวของภายในบ้านพังเสียหายหลอดไฟขาดแอร์น้ำหยดล้างแอร์ นะคะอยู่ๆก็ฝ้าน้ำซึม หรือก๊อกน้ำพังเสียหายค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างจะเพิ่มขึ้นนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับงานและการเดินทางมีมาเพิ่มขึ้นมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านหากมีสัตว์เลี้ยงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงของท่านจะเพิ่มขึ้น มีคนในครอบครัวทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจระวังจะทะเลาะกับคนในครอบครัวเรื่องเงินเงินทองทองมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นและตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งนะคะใช้เงินแบบไม่ค่อยที่จะคิดอะไรมากอยากได้อะไร ซื้อเลยอยากจะให้อะไรใครให้อยากไปไหนไปทันทีค่ะความยังคิด หากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวหรือ สถานะการเงินของท่านเป็นเงินหมุนขอให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายให้มากๆนะคะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อ หากท่านมีสติไม่ประมาทท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่เดือดร้อน ทีนี้ก็มาฟังเรื่องราวดีๆในเรื่องของการเงินของท่านกันบ้างท่านมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ได้รับโอกาสดีๆเรื่องงานและเรื่องเงินมีคนช่วยเหลือด้านการเงิน มีดวงได้เงินแบบลับๆเป็นเงินที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้นะคะมีข่าวดีเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหา บางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าท่านกู้ยืมสำเร็จ หากการเงินมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้แต่ว่าให้ท่านระมัดระวังคนกู้ ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินอย่าออกหน้าออกตาแทนใครเรื่องเงินเงินทองทองห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนจะสำเร็จเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองสุดท้ายแล้วจะสำเร็จ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ เลี่ยงได้เลี่ยงแต่หากท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดถ้าท่านทำเต็มที่ท่านจะได้เงินนั้นมาในที่สุดต้องลงมือทำนะคะจึงจะได้เงินและเป็นเดือนที่ท่านใช้ความคิดเยอะแต่จะเป็นการคิดเพื่ออนาคตหรือว่าแอบวิตกกังวลใจกับเรื่องบางเรื่อง ให้หาเวลารีแลกผ่อนคลายบ้างสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนฝึกนั่งสมาธิ จิตของท่านจะนิ่งขึ้นท่านจะปล่อยวางได้กับเรื่องบางเรื่องมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นบางท่านจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับตัวท่านนะคะ การเงินโดยภาพรวมยังคงหมุนเงินได้จะได้ไปสถานที่ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อนได้เปิดหูเปิดตา ทำบุญบ่อยๆค่ะบริจาคยารักษาโรคหรือว่าช่วยเหลือคนที่ลำบากเด็กด้อยโอกาสก็ได้นะคะ ทีนี้ก็มาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านนิ่งๆอยากอยู่กับตัวเองไม่ค่อยอยากมีคนคุยเพราะท่านมีเป้าหมายบางอย่างที่ชัดเจนและท่านอยากทำจนไม่มีเวลาคิดเรื่องหัวใจมีคนเข้ามาแต่ท่านจะนิ่งๆ คนมีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วเดือนนี้พยายามหาเวลาเติมความหวานนิดนึงนะคะเพราะท่านและคู่พูดคุยกันน้อยลง ต่อให้หยุดตรงกันก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันอยู่ดี เพราะท่านจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องส่วนตัวอยู่กับบุตรหลานหรือสัตว์เลี้ยงหรืองานยุ่งจนไม่มีเวลาได้พูดคุยกันนั่นเองค่ะ ด้านสุขภาพให้ท่านระวังสายตามีปัญหาตาแห้ง มองอะไรไม่ค่อยชัดความเครียดสะสมนอนไม่ค่อยหลับ ระวังอาการปวดหัวบ่อยความดันกำเริบไมเกรนกำเริบ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ เดือนนี้เพราะเป็นเดือนที่ท่านนั้นมีดวงป่วยไข้ไม่สบายทำงานหนักด้วย เดินทางบ่อยคิดมาก ฉะนั้นรีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง พักผ่อนเยอะๆ วางโทรศัพท์ลงบ้าง นอนให้เร็วขึ้น ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สามเรื่องที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน แม้แต่ความรักยังคงโดดเด่น ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านนะคะ จะระมัดระวังในสิ่งที่เตือนได้หรือไม่ ถ้าท่านระวังในสิ่งที่เตือนได้ก็ถือว่าท่านมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะท่านจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ